เลย เลย
งัวดากต้น คนดากลีบ แต่แข้งขาใหญ่คือกันครับพี่น้อง
ไอ้ตา
สนใจสนเลย
อันที่เรารู้มันจริงยากเลยเด้ มานี่จ้า
เดี๋ยวนี่มันน้อยใจเห็นไหมนี่
ไม่น้อยใจหรอกลูกเดี๋ยวเข้าไปหานะ
มันหยุดกินเลยอ่ะ หยุดกินเลยอ่ะเห็นไหม
มามามาโอ้
เห็นหยอกใจแล้วไม่หยอกไมโอนี่
ลูกสาวแม่ ลูกสาวแม่คนสวยโอ
มายืนน้อยใจตรงนี้เลย้
แมวนะลูกนะ ไม่น้อยใจนะลูกนะ
ร้องไห้ด้วย
รักรักรักอีหล่าฮักอีหล่าแห้ง รักนะคะไปไปไหนไหนไหนฝึกเดินสิลูกฝึกเดินสิ เราจะไปประกวดนะลูกนะเดินสวยๆว้าว เก่งมากเลยอายุหยุดหยุด ว้าว เป็นเสือก็อ่ายอีกตัวหนึ่ง เก่งจังเลยจุ๊บหน่อย ได้ตอนจุ๊บไหม
มันบังอ่ะจุ๊บฝั่งนี้เลย
จุ๊บหน่อยนะลูกนะ
จุ๊บหม่องสันดังมันน่ะ
นะ เก่งมากไปไปกินไปมานี่มา มานี่มาลูกมากินแล้ว มามามา มาเร็ว มามา มากินมาลูกมา
กินแล้ว
มาเร็ว
มันจ่อยมันจ่อย
มาเร็ว มา มากินมา ไม่มี MC หรือเปล่าเลยไม่กิน